ครับขณะนี้ทีมงานของเรานะฮะมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของเวียดนามนะฮะอันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติฟองยานะฮะที่มี ความสวยงามแม่น้ำลอดถ้ำนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกับทัวร์ที่จะพาเราไป
Have been happening. It's been twenty years, a constant change. So pull out or you're locked in. He said the pleasure's mine with the lights set dim. Found civility that I never understood. Find it's childish to assume I'm up to no good. Play it safe. Uh, no way, Jose. Sorry, man, but that's not me. Call it off. Okay, your way. I'm not one to beg or plead. What's best for you can simply be the worst for me. Made moves to divide the cost. Stick with my best friends, always be enthralled. 'Cause I'll freeze if I stand still and nullify routines of the modern world. Found civility that I never understood. Find it's childish to assume I'm up to no good. Play it safe. Ah, no way, Jose. Sorry, man, that's not me. Call it off. Okay, your way. I'm not one to beg or plead. What's best for you could simply be the worst for me.
รู้สึกยังไงกันบ้างครับในทริปนี้ครับอาจารย์
ก็เสียวดีก็เสียวดีก็เสียวดี ก็สนุกดีสนุกดีสนุกดีก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการ ออกทัศนศึกษาที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ได้สนุกสนานนะครับเป็นครั้งแรกที่มากับบุคลากรของคณะศิลปศาสตร์
Đêm tàn cho trăng khuyết ra đi theo
เสียว จานโนดล่ะ
เสียวครับ
อ่าต้อยสี
สวยค่ะ
เอ๋ว่าไงเอ๋
รู้สึกมีแฮงเนี่ย
อาจารย์เหลียงว่าไงครับ
ใช้ได้ครับ
เดี๋ยว
มิสซิสโอ
mất nhau
เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
Vì sao với hoa không cùng
โอ้ยสายเลยไหม
Buồn hoài chi ta ơi, nơi ấy hoa vàng cho đẹp mùa sang. Đường mình qua lúc nào từng bước âm thầm.
คนนี้ณเวลานี้ขณะนี้ความสูงประมาณสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน เมตร เธอกำลังจะอ้วก โปรดติดตามตอนต่อไป สังเกตอาการแต่ละคนนะครับตอนขึ้นมานี่กระปรี้กระเป๋ามากแต่ตอนนี้ดูหน้าตาแต่ละคนนะครับ หน้าตาดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ
ได้
แต่ท่านคณบดีของเรานี่ยังดูเฉยๆนะครับ
เดี๋ยวสู้ครับ
เพราะว่าคณบดีโตที่เมืองนอก
จุดนี้นะครับเราก็ถึงจุดสถานีที่พักกระเช้าแรกซึ่งระยะทางการเดินทางนี้เป็นระยะทางประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตร สถานีต่อไปนะครับอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ พี่เป็นไงบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้ วิดีโอจ้า
สนุกมากค่ะเสียวเสียวเสียว
ครับตอนนี้เรามาถึงบานาฮิลแล้วนะครับวันนี้สวยมากเหมือนกันเนรมิตบ้านเรา
In your head, here's to the nights where we felt misled, oh Liza. Ready for a start, never could leave you in the dark like I once did. Kept it to myself like a greedy kid. I know it was only in my head.
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับก็ตอนนี้จะลงแคปซูลเข้ามาเอารีบขึ้นเลยครับ
โอ้สุดยอดครับเมื่อกี้เจอครอบครัว ที่ บานาฮิล แต่กลับขอนแก่นไม่แน่ใจว่า
จะเจอไหม
จะเข้าใจหรือเปล่า
Let it run down so smooth that I didn't get a taste. Has it all, has it all run dry? Medicine we both used. There's a world I see alive. Honestly, I don't know why. Wanna share some cheap wine, work the knots around your spine. Has it all, has it all? You feel good. I'll sit out, sit out to the side. We both got the worst. It just lined up that you were first. I can't deny something that made us try and try. It remains only something in our heads. Here's to the nights in a passion dead. Oh, Liza, Liza.